The satellite controls are in the Andes. Aguire said we could bring it down. In theory. Okay, boys, you just lay down some fire on those targets over there. All right, Marlow, Hagger get on those miniguns and start firing. Ain't you gonna help us, Flint? What, me? No way, man, I'm a pacifist. What, pacifist? <laughs> How can you be a goddamn pacifist? Yeah, it's bad for my karma, man. Don't mess with karma, I just fly. Max, let it go. muddy เอาล้ครัันก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ,บรวันวน,นี้ก็ยิดนดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาร้อสีฉันะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเกมโปร t l e f ม e l d ค a d o m p a n y 2นก,กับราสซี่ห้านะครับ ผมก็กำลังทำการลาดยิงเนีน่ยอืมอากีจิกระโดนเข้านี่เครื่องตกชัว vิ่งแล้ว,วิ่งแล้ว. đâu, three đâu, Vinh And vinh worry อย่างโหดครับเพื่อนเรา Come on, come on, g tôi mới bị một đầu chiều em nè chèm chèm ồ nghe má đâu ยิงโคตรคมเลยเจอเปืนนี้เฮ้ยเอาเคลื่อน เพราะคนนี้ทำให้เราเป้าเคลื่อนนะโอเคอะไรวะโอ้ยตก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 เว้นกำเว้นกเล่นใหม่เล่นใหม่ก็จะได้เล่นใหม่แล้ว กี้ตกครับเมื่อกี้ตกโอเคเรียบร้อยสไลด์เลย,ยิน Where are huh? เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปด้านบนกันดูนะอีกมีหอมามีมันปอย มึงปล่อยคนลงมาดียเอ้เอาวพีจีสวนหมดขอดีอา้าวไม่มีปืนซะ้วย หลบกระสุนเป็นว่าเล่น โลครับอพจยิงไม่ตายฮ <c> ะ <oughs> บาไปแล้วบาไปแล้วไอเราก็ไม่มีปืนซะด hey. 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 ้วยขดุดไไหนเ place. Be careful. We shoot anything but Russians. We can kiss the satellite goodbye. Don't shoot the consoles. All right. Breach it. they right. claim done we should be able to see it any minute now luckily this thing's mostly broken as is and real easy to hack yeah god bless the french okay now we need to get the data server from inside that thing out of geosync orbit and coming in hard. I don't think we're gonna get there in time. Race Flint? Mm-hmm. Ghost Rider, this is Redford. got the satellite on a crash path. Right. I got coordinates for a projected point of impact. Let's move. นี่นะเดาวเทียมชีเป้ากาจะเป็นเดาวเทียมชีเป้าแล้วก็ยิงอะตรงนี้มีหอนะหอขึ้นไปน่าจะเดือดตรงนี้น่าจะเดือดมาละตรงน,น,น,รงนี้มีปืน làm lấy hết em สาสรมนค่่ออยดีีะ้เราเห็นนะในปลาระเบิดลงมาใช่ไหมเย็เอย่ยตื่นเต้น

ตายสิครับอย่างนี้ เลนร <|ja|>> ะเบิดนี่เจ้าตัวการเฮ้ยอันนี้มือลั่นเนี่ยไม่ตั้งใจป่า ถึกว่าจะมีตัวหนึ่งออมมาข้างบน ต้องทำการสังหารจับรานข้างด่านนี้จะแสบตาหน่อยนะครับผม อองมาสกายเลยโอเคขับรถอันนี้ผมจะเป็นคนขับนะแล้วก็สามารถยิงได้ด้วยจะเห็นไหมมองไม่เห็นเลยเอเคหาเละเละ ม่ชาชีิชาขับตีนผี đòn là gì có cũng không biết, đi mất. không thấy

કકલ ยังเหือครับผมโอ้โหนิวเคลียร์ลงปะเนี่ยราบครับราบเป็นหน้ากองครับผม